ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆครับผมวันนี้พ่อควานก็มาที่บ้านของ น้อง น้องบ่อพลอยครับผมนะครับ เมื่อมาดูน้องอาบน้ำนะครับเนาะ โอ้ยดูแล้วน่ารักจังเลยครับผม นะครับ นี่ครับผม เห็นแล้วก็คิดถึงน้องนะครับคิดถึงน้องมากเลยครับคุณแม่ นะครับเป็นน้องบ่อพลอยครับมีอ่างอาบน้ำส่วนตัวนะครับผม นะครับซึ่งก็เราก็คิด ฝันไว้เหมือนกันนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า น้องจะจากไปนะครับ นี่ครับมาถึงบ้านน้องบ่อพลอยนะครับผมนะครับ เพื่อมาขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณคุณแม่จิ๋มของเรานะครับที่ให้ความ ช่วยเหลือนะครับในระหว่างที่ พ่อควานนะครับพาน้องไปที่โรงพยาบาลนะครับคุณแม่กับคุณพ่อของเราก็ได้ไปช่วย ไปไหว้ หมอประกำนะครับ นะครับผม นี่ครับผมนี่น้องบ่อพลอยครับหน้าตา สวยมากเลยครับผม นะครับ ถ้ามีโอกาสน่าจะได้บ่อให้น้องรุ่งเรืองบ้างสักหนึ่งบ่อเนาะนะครับให้น้องได้เข้ามาเล่นนะครับ แต่ไม่รู้ว่างบประมาณเขาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นี่น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ น้องเรืองน่าจะได้บ่อดินเนาะ <laughs> ทำบ่อดินขุดบ่อดินให้น้องนะครับ นี่โอ้โหนะครับมีความสุขมากเลย นะครับ นี่พ่อควานก็ คอยถูนะครับมีแปรงถูให้นะครับผม นะครับ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากนะครับผม นะครับแล้วก็ ดูแล้วก็คิดถึงน้อง นะครับ ดูครับดูเขาเล่นนะครับผม แค่นี้น้องรุ่งเรืองก็เล่นได้ครับผมเนาะน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับเล่นได้ นะครับ เพื่อคลายเครียดนะครับผม นะครับดูครับความน่ารัก ของน้องบ่อพลอยนะครับที่แม่ๆโอ้รัก นะครับ วันนี้ก็จะมาขอบคุณนะครับคุณแม่จิ๋มแล้วก็แม่ๆ ทุกคนครับที่ ดูครับผม ถึงจังเลยคิดถึงเจ้าพายุจังเลย นะครับ นี่ ก็ดูนะครับมีความสุขมากเลยครับผม นะครับ ดูได้ทั้งวันนะครับ เหมือนคุณแม่บอกดูช้างน้อยดูได้ทั้งวันนะครับผม นะครับ มีตอนลงนี่ไม่อยากลงนะครับนะเพราะควานต้องบังคับลงนะครับแต่พอลงแล้วจะขึ้นหรือเปล่างั้น นะครับ มีวาสนาไหมเนาะจะมีอีกไหมเนาะ นะครับต้องภาวนา นะครับผม นี่ครับน่าจะไปแล้วนะครับ น่าจะไปแล้วครับหนาวแล้ว นะครับแต่เช้าเหลือเกินไป <laughs> นะครับพ่อควานมาก็เลย ควานโก้มาพ่อควานก็เลยเอาน้องมาอาบน้ำมา ให้ดูหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับเป็นสระน้ำส่วนตัวนะครับเป็นบ่อส่วนตัวนะครับผม นะครับ นี่นะครับ ต้องถามพ่อควานนะครับอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นนะครับบ่อนี้นะครับผมก็ทำหนานะครับป้องกัน การร้าวนะครับผม นะครับ กันน้ำกันร้าวอย่างดีครับผมความหนาหนาพอสมควรนะครับหนามากนะครับผม ซึ่งก็ทำไว้อย่างดีนะครับ ดูครับผมโอ้ยเนาะมีความสุขหลายนะครับ นี่เราก็มีโอกาสมาเยี่ยมซุ้ม น้องบ่อพลอยนะครับบ้านน้องบ่อพลอยนะครับผม นะครับซึ่งมีช้างหลายเชือกอยู่นะครับ ดูแล้วก็ขนาดพ่อควานสองเชือกเองโอ้โหนะครับนะ อันนี้คุณแม่จิ๋มนี่กับครอบครัวนี่สุดยอดเลยครับผมกับช้าง5-6 เชือกนะครับ แทบไม่ได้พักผ่อนเลยครับผมนะครับแทบไม่ได้พักผ่อนเลยคุณแม่จิ๋มก็ดู ผอมๆนะครับนะต้องดูแลช้างกว่าจะ ไปตัดหญ้ากลับมานะครับ ตัดหญ้ากลับมาก็ ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงว่าอย่างนั้นนะครับผมนะครับ อันนี้เราก็เข้าใจนะครับ สถานการณ์ว่าเป็นยังไงนะครับ ขนาดพ่อควานสองเชือกก็ยังแทบไม่ได้หยุดนะครับผมในแต่ละวันนะครับ นี่นะครับหัวทิ่มเลยนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมนะครับขอบคุณป้ามนของเรานะครับ นี่นะครับ ผมขอบคุณคุณแม่ อรวรรณเนาะนะครับ เออ เอาแล้วครับเอาแล้วครับผมเริ่มเล่นกล้องแล้ว <laughs> นะครับ ยิ่งดูก็ยิ่งคิดถึงเจ้าพายุครับผม เนาะยิ่งดูก็ยิ่งคิดถึง นะครับ ดูไม่เบื่อนะครับผมดูช้างน้อย นี่นะครับผม บ่อพลอยนะครับ น้องบ่อพลอยนะครับผม นะครับ อืม อืม นี่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีผมที่ได้เมื่อไหร่นะครับ ก็จะทำบ่ออย่างนี้ให้น้องรุ่งเรืองสักหนึ่งบ่อนะครับนะกับคุณยายคุณยายก็เล่นได้ครับผมเนาะ ช้างใหญ่ช้างน้อยก็เล่นได้หมดเลยครับผมทำบ่อขนาดนี้ครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็คือความสุขของควานนะครับผมนะเป็นความสุขมันก็หายเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมนะครับ หลังจาก เราเหน็ดเหนื่อยกับการงานหรือว่าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรมามาเจอแบบนี้มันก็มีความสุขนะครับ มีความสุขมากเลย หายเหนื่อยว่าอย่างนั้น นะครับ ได้ถูให้น้องนะครับ ถูให้น้องเห็นคิด ก็เรียกว่า ความเจริญเติบโตของน้องนะครับมาวิวัฒนาการเนาะของน้องขึ้นแต่ละวันนะครับดูพฤติกรรมดูถ้าได้เล่นอย่างนี้ช้างจะไม่ค่อยเครียดนะครับเนาะไม่ค่อยเครียดนะครับ เพื่อได้เล่นนะครับผม นะครับ เพื่อก็เรียกว่ามีสัมพันธ์กับควานกับครอบครัวนะครับผม นะครับ นี่นะครับว่าให้ถู นะครับ มันก็ยิ่งคิดถึงน้อง นะครับ เห็นทีไรคิดถึง นะครับ ขอให้น้องแข็งแรง นะครับ